สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องอะโทนิกหรือสารอะโทนิกที่น้องเกษตรกรรู้จักกันดีนะครับหรือบางท่านอาจจะ ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ อะโทนิกในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีอยู่บริษัทเดียวที่จะจำหน่ายซึ่งเป็นสารนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับตามข้อมูลที่ผมมีนะครับก็คือบริษัทเจียไต ที่มีชื่อทางการค้าว่าอะโทนิกเลยนะครับส่วนชื่อสามัญและสารสำคัญเนี่ยเดี๋ยวจะพูด กันฟังในหัวข้อถัดไปนะครับต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับผมเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับบริษัทนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น แต่บ้านเราเนี่ย search ข้อมูลดูแล้วมีบริษัทนี้เท่านั้นที่ มีข้อมูลเกี่ยวกับ การใช้ สารอะโทนิกในการจำหน่ายและก็งานวิจัยก็จะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นักนะครับก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ถามมานะครับหัวข้อแรกนะครับสารอะโทนิกคืออะไร สารอะโทนิกเนี่ยหรือเรียกสั้นๆว่าอะโทนิกเนี่ย จัดเป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชนะครับเพราะว่าถ้าดูจากขวดที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันจะเขียนด้านบนขวามือ ว่าสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ต้องย้ำนะครับสารตัวนี้เป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชที่อยู่ในการควบคุมของกรมวิชาการนะครับ ถามว่ากระตุ้นอะไรได้บ้างกระตุ้นรากพืชฮอร์โมนพืช การพักตัวของพืช พวกนี้นะครับสามารถทำได้สารกลุ่มพวกอะโทนิกนะครับ อะโทนิกเนี่ยจัดเป็นกลุ่มสารเคมีที่มีชื่อว่า ไนโตรฟีโนเลตนะครับแต่ขอย้ำกับพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับ ที่พบในบ้านเราเนี่ย ที่เป็นของบริษัทนี้นะครับบริษัทเจียไตเนี่ย ที่เขานำมาขายให้เราเนี่ยจะประกอบด้วยสารสามตัวก็คือโซเดียมออโทไนโตรฟีโนเลตบวกกับโซเดียมพาราไนโตรฟีโนเลตและตัวสุดท้ายตัวที่สามบวกกับโซเดียมไฟไนโตรไกเอโคเลตนะครับเป็นสารสามตัวที่อยู่ในขวดเดียวที่บ้านเราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ แต่ขอย้ำกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ กลุ่มสารเคมีไนโตรฟีโนเลตเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะแค่สามตัวนี้ มีอีกมากมายหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่พอดีผมไปค้นใน ทางข้อมูลอื่นเนี่ยก็จะมีขายเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่อะโทนิกของบริษัทเจียไตแต่เป็นอะโทนิกอื่นเป็นเป็นพวกกลุ่มสีส้ม แต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าสารสำคัญเนี่ยมันคืออะไรผมจึงหาข้อมูลตัวนั้นไม่ได้แต่มีจำหน่ายในประเทศไทยอยู่เห็นว่า ไม่รู้ว่าอยู่ในการควบคุมกรมวิชาการหรือเปล่านะครับมีจำหน่ายใน Shopee Lazada เป็นผงสี ออกสีส้มๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดในตอนท้ายให้ฟังตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูด้วย สารอะโทนิกที่เราใช้เนี่ยขอนำของบริษัทนี้แล้วกันนะครับ มีสารสามตัวผสมกันประโยชน์มันก็ช่วยดูดซับอาหารธาตุอาหาร เพิ่มปริมาณรากฝอยเพิ่มอัตราคือทำลายการงอกของเมล็ดการพักตัวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ให้งอกง่ายขึ้นแล้วก็ใช้ได้กับพืชทุกวัยนะครับ แต่ขอย้ำนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะเข้าใจผิด อะโทนิกเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นสารอาหาร นะครับไม่ได้เป็นสารอาหารนะครับย้ำ ไม่ได้เป็นธาตุอาหารพืชใดทั้งสิ้นแต่เป็นตัวกระตุ้นเท่านั้นเองให้พืชนะครับ สร้างเอนไซม์สร้างฮอร์โมนสร้างรากในการดูดธาตุอาหารแล้วก็สร้างฮอร์โมนต่างๆในการป้องกันตัวเองได้ดีเท่านั้นเอง ถ้าจะพูดเหมือนคนเนี่ยก็เหมือนกับกินข้าวไม่อร่อยใช่ไหมครับ ไป ขออภัยนิดนึงนะครับถ้าไปกินเหล้าขาวลงเนี่ยมันก็อร่อย ถ้าอะโทนิกเปรียบก็เปรียบเหมือนเหล้าขาวนะครับกินแล้วร่างกายเนี่ยมันอยากกินอาหาร ถ้าในพืชก็เหมือนกันถ้าพ่นอะโทนิกเข้าไปเนี่ยมันไปกระตุ้นโน่นกระตุ้นนี่พืชก็ดูดธาตุอาหารได้ดีเป็นในลักษณะนั้นแต่ย้ำนะครับการดูดธาตุอาหารได้ดีเนี่ยต้องมีธาตุอาหารให้เขาดูดเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยต่างๆก็ใส่ตามปกติเรานี่แหละนะครับ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะเข้าใจว่าอะโทนิกเนี่ยเป็นเทพเปล่านะครับไม่ใช่ ถ้าเขาจะดูดได้ต้องมีธาตุอาหารให้เขาดูดอันนี้เป็นเพียงตัวกระตุ้นเท่านั้นนะครับ แล้วอะโทนิกเนี่ยเป็นธาตุอาหารไหมนะครับก็ได้อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะครับ อะโทนิกเนี่ยไม่ใช่ธาตุอาหารถ้าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะทำให้พืชผลผลิตเราดีเนี่ย ปุ๋ยเคมีปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยอินทรีย์ก็แล้วแต่ไม่ว่าพี่น้องเกษตรกรจะผลิตแบบ อินทรีย์เคมี เจ พี ก็แล้วแต่ต้องใส่ธาตุอาหารให้ไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือทางใบการพ่นอะโทนิกเข้าไปเพื่อกระตุ้นให้พืชสร้างฮอร์โมนสร้างรากต่างๆนะครับ ให้ดูดธาตุอาหารได้เท่านั้นเองย้ำนะครับอะโทนิกไม่ใช่ธาตุอาหารและไม่ใช่สิ่งวิเศษที่จะพ่นอย่างเดียวแล้วพืชจะงามผลผลิตจะดีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ สารอะโทนิกเนี่ยนะครับ ก็ได้กล่าวไปแล้วเป็นสารพวกกลุ่มไนโตรฟิโนเลต ถ้าบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะคุ้นกันดีในประโยชน์ก็คือพวกส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชด้านรากการดูดซับธาตุอาหารเพิ่มปริมาณรากฝอยทำลายการพักตัวขั้วเหนียวพวกนี้ อะโทนิกเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นนะครับเช่นการดูดซับธาตุอาหารก็คือให้สร้างออกซินไปสร้างยอดสร้างรากพวกนี้นะครับพวกออกซินเป็นพวกฮอร์โมนในพืชอยู่แล้วนะครับพืชสร้างได้อยู่แล้วแต่อะโทนิกเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้มันสร้างเพิ่มมากขึ้นกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชได้ดีนั่นเองนะครับส่วนขั้วเหนียวผลดกเนี่ยไม่ใช่ว่าอะโทนิกไปทำให้ผลดกขั้วเหนียวนะครับอย่าเข้าใจผิดเปล่า อะโทนิกเนี่ยไปช่วยกระตุ้นให้พืชดูดธาตุแคลเซียมโบรอนพวกนี้เนี่ย ได้ดีกว่าปกติเท่านั้นเองนะครับได้ดีกว่าปกติเท่านั้นเองและอะโทนิกหลายคนก็จะว่าฉีดแล้วจะขั้วเหนียวผลดกไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะโทนิกไม่ได้เป็นธาตุอาหารผสมอยู่เลยนะครับ และประโยชน์ของอะโทนิกคืออะไรบ้าง ประโยชน์ของอะโทนิกเนี่ยนะครับหลักสำคัญของพวกสารกลุ่มอะโทนิกเนี่ยนะครับหรือพวกกลุ่มไนโตรฟีโนเลตที่ขายในบ้านเราเนี่ย มันช่วยกระตุ้นของเหลวภายในไซโตพลาซึมอันนี้เป็นเป็นเซลล์นะครับเป็นเซลล์พืชซึ่งอยู่ในใบพืชเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูนะครับ มันจะกระตุ้นการหมุนเวียนเคลื่อนย้ายสารพวกไซโตพลาซึมก็คือกระตุ้นพืชเนี่ย ให้ทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับและคุณสมบัติข้อแรกก็คือสร้างช่วยให้พืชสร้างพลังงานได้เร็ว และเพียงพอในสภาวะที่ขาดพลังงานก็คือในสภาวะที่พืชอ่อนแอถ้าฉีดตัวนี้เข้าไปนะก็สามารถกระตุ้นพืชให้มีพลังงานได้แต่ไม่ใช่ว่าฉีดปุ๊บแล้วกระตุ้นได้ดีเติบโตได้ปั๊บอันนั้นไม่ใช่นะครับได้แค่ศักยภาพที่เขามีเท่านั้น สอง ช่วยให้เกิดการสมดุลของฮอร์โมนพืชก็คือ โดยตัวมันเองเนี่ยไปกระตุ้นพืชให้ผลิตฮอร์โมนให้มันสมดุลกันในช่วงที่ภาวะเช่นการตัดแต่งกิ่งการอะไรพวกนี้นะครับมันจะเกิดภาวะเครียด ฉีดตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ฮอร์โมนเนี่ยอยู่ในภาวะใกล้เคียงปกติที่สุดนะครับแต่ก็ไม่ได้ทุกพืชนะครับจะมากน้อยต่างกันหนึ่งแล้วแต่พืชเช่นเดียวกันนะครับและก็อะโทนิกเนี่ยยัง ช่วยให้ปริมาณฮอร์โมนเนี่ยเคลื่อนไปยัง รากลำต้นใบยอดและก็ดอกได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ ช่วยสร้างลิกนินนะครับทำให้ต้นมันแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทนทานต่อการทำลายของเชื้อรา ลิกลิกนินพวกนี้นะครับ ถ้าจำจำได้นะครับผมเคยทำเรื่องพวกกำมะถันนะครับธาตุกำมะถันเนี่ย อะโทนิกเนี่ยเวลาฉีดเข้าไปเนี่ยเขาจะกระตุ้นให้พืชสร้างฮอร์โมนตามที่ผมกล่าวมาสร้างรากสร้างอะไรพวกนี้ มันก็จะไปดูดพวกกำมะถันมานะครับทำให้พืชเนี่ยสร้างลิกนินขึ้นมานะครับทำให้ผนังแข็งแรงแล้วก็ดูดธาตุแคลเซียมโบรอนอะไรต่างๆมากมายนะครับซึ่งตัวอะโทนิกไม่ได้เป็นองค์ประกอบใดๆของเซลล์พืชเลยนะครับอย่าเข้าใจผิดอย่างนั้นนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าอะโทนิกเนี่ยไปเป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์พืชแล้วก็ทำพืชแข็งแรง อันนั้นเป็นการเข้าใจผิด มันเกี่ยวกับการดูดซับธาตุอาหารที่จะมาทำเป็นเซลล์ผนังพืชเท่านั้นเองนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ยังช่วยในการเคลื่อนย้ายธาตุอาหารยังส่วนต่างของพืชได้ดี ก็เป็นตัวกระตุ้นนะครับหน้าที่อื่นก็เป็นของเอนไซม์เป็นของธาตุอาหารตัวอื่นตามปกติของเขาเท่านั้นเองนะครับ ขอย้ำนะครับอะโทนิกไม่ใช่ของวิเศษ ฉีดพ่นแล้วเนี่ยถ้าไม่ใส่ปุ๋ยนะมันจะงามไม่ใช่นะครับใส่ปุ๋ยให้ธาตุอาหารตามปกติเรานี่แหละแต่ตัวนี้เป็นตัวเสริมเท่านั้นเองเหมือนเรากินข้าว เรากิน ข้าวไม่ได้นะครับไม่ไม่ไม่หิวอาหาร ก็โดบเหล้าขาวเข้าไปหน่อยก็กินอร่อยประเภทเดียวกันนะครับไม่ได้ต่างกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบนำมาจากของบริษัทเจียไตนะครับ ถ้าไม่ฉีดอะโทนิกด้านซ้ายถ้าฉีดอะโทนิกด้านขวาสีมันจะดีขึ้นเพราะว่าอะไรครับ ถ้าในภาวะที่พืชมันเครียดเนี่ยถ้ามันดูดพวกกำมะถันหรืออะไรซัลเฟอร์ไม่ได้เนี่ย มันจะสีไม่ค่อยดีนะครับ หรือถ้าเราจะใช้ลักษณะนี้แล้วก็ฉีดพวก ใส่ปุ๋ยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ที่มันมีกำมะถันปนก็จะสีดีเหมือนกันนะครับอันนี้เขาทำให้เห็นว่าถ้ามัน พืชเนี่ยมันดูดกำมะถันได้รากมันดีเนี่ยเนื่องจากฉีดอะโทนิกเนี่ยก็จะทำให้สีดีขึ้น แต่ย้ำนะครับสีดีขึ้นเนื่องจากกลุ่มพวกกำมะถันไม่ใช่อะโทนิกอะโทนิกให้พืชดูดได้เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็ต่อมาก็คือช่วยให้พืชทนสภาพแบบสะบัดร้อนสะบัดหนาวเช่น ฝนตกมากน้ำ น้ำท่วมเนี่ยก็อาจตายได้ครับท่วมเป็นเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝนตกอากาศหนาวอากาศร้อนสะบัดร้อนสะบัดหนาวเนี่ยการฉีดพวกนี้เข้าไปจะทำให้ฮอร์โมนเนี่ยสามารถ พืชเนี่ยผลิตฮอร์โมนรับสภาวะสะบัดร้อนสะบัดหนาวแบบนี้ได้ง่ายนะครับ อะโทนิกเนี่ยนะครับที่ที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับย้ำนะครับของบริษัทนี้นะครับที่เอาข้อมูลเข้ามาพูดเนี่ย เขาบอกว่าผลิตจากสารธรรมชาตินะครับไม่มีสารตกค้าง นะครับตัวนี้ แล้วก็เวลาฉีดอะโทนิกเข้าไปเนี่ย เอ ดี พี เอ ที พี เนี่ยหมายถึงการสร้างพลังงานของพืชนะครับไปตุ้นการสร้างพลังงานของพืชให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้เป็นปกตินั่นเอง ตัวนี้เป็นเซลล์ของพืชนะครับอันนี้สีเขียวๆเนี่ยเป็นไซโตพลาซึมของเหลวเนี่ยถ้าฉีดเข้าไปจะเป็นกระตุ้นพวกนี้นะครับ ให้เซลล์ทำงานเนี่ยได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะว่าถ้าฉีดพวกนี้เนี่ยมันจะกระตุ้นให้พืชเนี่ยสร้างฮอร์โมนสร้างแรงต่างเนี่ย ให้ปฏิกิริยาภายในพวกนี้มันสมดุลเช่นพวกออกซินไซโตไคนินจิบเบอเรลลินพวกนี้ จะทำให้ มันมีเพียงพอแค่นั้นเองต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับแต่ทั้งนี้นั้นก็แล้วแต่พืชแล้วแต่สภาวะสภาวะอากาศด้วยนั่นเองนะครับ แล้วอัตราการใช้ใช้เท่าไหร่นะครับ อัตราการใช้เนี่ย ประมาณ ห้าถึงสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับ หรือเราจะใช้ตามคำแนะนำข้างขวดข้างกล่องเนี่ยต้องอ่านให้ดีนะครับเรื่องอัตราการใช้ แล้วก็ใช้อย่างไรนะครับ การใช้ออร์แกนิกเนี่ยขอนำของเจียไตนะครับก็คือ อย่างแรกก็คือการใช้ออร์แกนิกในการแช่เมล็ดพันธุ์ อัตราก็คือ ห้าถึงสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรถามว่าแช่ทำไมกระตุ้นการงอกก็คือให้มันงอกเร็วมันแข็งแรงนั่นเองนะครับ นอกจากการใช้แช่เมล็ดพันธุ์แล้วนะครับก็ใช้ราดรดทางดินราดโคนก็ได้ในอัตรา ห้าถึงสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรแบบเดียวกันกับการแช่เมล็ดพันธุ์นะครับถามว่า ราดลงดินกับพวกนี้ทำทำไมนะครับมันก็เกี่ยวกับรากพืชการดูดเข้าไปนั่นเองนะครับถามว่าดูดเข้าไปทำไมไปกระตุ้นการเจริญ เติบโตการสร้างฮอร์โมนต่างๆในพืชโดยเฉพาะพวกฮอร์โมนนั่นเองนะครับทำให้พืชได้รับฮอร์โมนอย่างเพียงพอเจริญเติบโตได้ดี รากออกดีเนื่องจากกลุ่มออกซินที่สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็มีการสร้างฮอร์โมนบางตัวในการ protect หรือป้องกันตัวเองจากแมลงศัตรูพืชหรือเชื้อราโรคพืชนั่นเองนะครับ แล้วใช้ระยะใดได้บ้าง ใช้ได้ทุกระยะการเจริญเติบโตหรือตามคำแนะนำของฉลากที่เวลาเราซื้อไปนั่นเองนะครับ ผสมกับสารอะไรได้บ้าง ผสมกับสารดังต่อไปนี้ สารกำจัดแมลง สารกำจัดโรคพืช ปุ๋ยธาตุอาหาร ผสมได้ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับอะโทนิกที่จำหน่ายในประเทศไทยของของที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับ สารกำจัดแมลงโรคพืช ปุ๋ยธาตุอาหารพืช หรือแม้แต่พวกสารชีวพันธุ์ไตโคเดอร์มา บี เอส พวกนี้สามารถทำได้นะครับ มาดูวิธีใช้กับข้าวกันบ้าง เขาใช้ยังไงนะครับ ขอนำของบริษัทนี้นะครับ เพราะว่าผมค้นดูแล้วมีบริษัทเดียวนี่แหละที่ทำเรื่องพวกนี้นะครับ จริงๆข้าวเนี่ยมันก็ใช้ได้ตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงเก็บเกี่ยวเลยครับ แต่นี่ผมหาข้อมูลมา มันมีภาพของนี้ของในช่วงระยะที่มันจะออกรวงนะครับ ผมก็เลยหามานะครับ ที่เขาบอกว่าใช้อะโทนิกเนี่ยเขาจะมีสูตรของเขาบริษัทนี้นะครับ จริงๆเราไม่ต้องใช้สูตรบริษัทนี้ก็ได้นะครับ ขอเราซื้อของอะโทนิกยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ จริงบ้านเรามันก็มียี่ห้อเดียวแหละที่ผมหามานะครับ ที่ผมพอมีข้อมูล นะครับอะโทนิกเนี่ยเขาบอกว่าใช้อะโทนิกบวก ฟอสคอปบวกฟาบินอะไรพวกนี้ฟาบินเนี่ย เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับฟอสคอปเนี่ยเป็น ปุ๋ยปุ๋ยน้ำนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเป็น ศูนย์ สามสิบสอง ห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยน้ำส่วนอะโทนิกเนี่ยเป็นสาร กลุ่มที่ผมกล่าวมานะครับสามตัวนี้ผสมกัน นะครับ หรือเราไม่ผสมเราก็จะใช้อะโทนิกนะครับล้วนๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นการใช้ในข้าวใช้ตั้งแต่ระยะตั้งแต่เริ่มต้น มันจะช่วยในการแตกกอดีจนถึง ช่วงแตกกอสร้างรวงก็สามารถพ่นได้นะครับ แล้วก็ผสมสารตัวอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้กรณีใช้กับข้าวนะครับ ถามว่าวิธีใช้กับทุเรียนใช้ยังไงกันบ้าง มาดูการใช้ในทุเรียนกันบ้างนะครับ ขอเริ่มจากทางรากแล้วกันนะครับ การล้างรดทางดินเนี่ยบวกปุ๋ยบวกธาตุอาหารเนี่ยใช้อะโทนิกอัตรา สิบถึงสิบห้า ซีซีต่อต้นต่อเดือนนะครับ การฝังเข็มไข้ต้นใช้ประมาณ หนึ่งร้อย ซีซี ผสมน้ำกลั่น หนึ่งร้อย ซีซี นะครับ จากนั้นก็ผสมฟอสคอปเค หนึ่งลิตรเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อมาพ่นที่ก้านขั้วดอกระยะหัวกำไลหรือระยะดอกหอมนะครับ ใช้อัตรา สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ หนึ่งลิตร พ่นที่ขั้วผลอายุ หกสิบ วัน อัตรา หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำ หนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็พ่นบำรุงใบและบำรุงผล สิบห้า วันครั้ง ร่วมกับปัจจัยอื่นๆ อัตรา ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับ อันนี้เป็นบำรุงใบบำรุงผลช่วงมันมัน ติดดอกออกผลนะครับ พ่นดึงดอกระยะไข่ปลาและตาปูเนี่ยนะครับช่วงสำคัญ อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผสมก็พ่นไปเลย พ่นที่ผลอ่อนป้องกันการหลุดร่วงอัตราหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ ก็ผมได้กล่าวไว้แล้วนะครับการพ่นอะโทนิกเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวอะโทนิกเนี่ยสารอะโทนิกพวกนี้นะครับไปทำให้ขั้วเหนียวผลดกมันไปดูดธาตุแคลเซียมโบรอนมาให้เพียงพอนะครับต่อการต้องการของทุเรียนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ธาตุแคลเซียมโบรอนที่อยู่ในพื้นดินเนี่ยก็ต้องมีให้พอให้มันดูดด้วย หรือไม่พี่น้องเกษตรกรก็ต้องพ่นให้ทางใบให้เพียงพอนะครับสารอะโทนิกถึงจะมีประสิทธิภาพด้วย ตัวต่อมานะครับพ่นบริเวณดอกระยะดอกหอมอัตรา ห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายพ่นหรือทาที่บริเวณแผลต้นเน่า ร่วมกับสารเคมีอัตรา สิบซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับอันนี้เป็นการใช้ในทุเรียนนะครับของบริษัทนี้นะครับที่ท่านเห็นเนี่ยที่เขาแนะนำไว้นะครับ การใช้ทุเรียนเนี่ยในช่วงระยะกระตุ้นตาดอกก็ใช้เช่นเดียวกัน แต่แต่เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมอยากอยากให้พี่น้องเกษตรกรเห็นตรงนี้นะครับ มีอะโทนิก มี ฟอร์คอปคอมบินะครับแล้วก็เบสมอส เบสเบสมอเนี่ยของของบริษัทนี้นะครับเจียไตเนี่ย เป็นสารจับใบนะครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพก็คือสารจับใบนั่นเอง ส่วนอะโทนิกเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นถ้าบ้านเราก็เรียกเหล้าขาวเองนะครับกินข้าวไปแล้วก็เติมเหล้าขาวซะหน่อยนะครับ อะโทนิกเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นส่วนฟอร์คอมคอมบิพวกนี้เนี่ยนะครับ เป็นธาตุรองธาตุเสริมแต่ส่วนใหญ่จะมีธาตุแคลเซียมกับโบรอนเป็นหลักนะครับ อันนี้พี่น้องเกษตรกรจะเห็นใช่ไหมครับ เทคนิคการกระตุ้นตาดอกทุเรียน ถามว่าทำไมมันกระตุ้นตาดอก นะครับ คือช่วงนี้เนี่ยนะครับช่วงที่จะเป็นผลเนี่ยติดดอกออกผลในช่วงช่วงติดดอกออกผลเนี่ย มันต้องการแคลเซียมโบรอนในการไปยืดเกสรของตัวผู้ผสมกับรังไข่หรือเกสรตัวเมียพวกนี้นะครับ ให้มันติดดอกออกผลได้ดีเขาถึงผสมแคลเซียมโบรอน แล้วถามว่ากระตุ้นฉีดอะโทนิกไปทำไมตามที่ผมกล่าวมา กระตุ้นให้พืชเนี่ยสร้างฮอร์โมนสร้างรากนะครับ สร้างใบให้ดีสามารถดูดซับแคลเซียมโบรอนและธาตุอาหารอื่นที่ฉีดลงบนไปบนใบหรือทางรากก็ตาม ให้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตและออกดอกของทุเรียนนั่นเอง ตัวนี้เป็นสิ่งที่เห็นชัดใช่ไหมครับว่าอะโทนิกไม่ใช่ธาตุอาหารแต่เป็นตัวกระตุ้นในการดูดธาตุอาหารเท่านั้นเองนะครับ แล้วราคาในท้องตลาดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้นะครับถ้าใน Shopee Lazada ที่ผม search มาเนี่ยนะครับ ถ้าประมาณหนึ่งร้อยซีซีเนี่ยราคาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ราคาเนี่ยคงจะไม่อยู่ราคานี้คงแล้วแต่เจ้านะครับแต่เฉลี่ยก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนี่แหละนะครับขนาดหนึ่งร้อยซีซี ตัวที่สองนะครับขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกร้อยห้าสิบบาทก็คือประมาณครึ่งลิตรแหละถือว่าแพงไหมก็คงจะแพงพอสมควรเนี่ยนะครับ ตัวที่สามขนาด หนึ่งพัน ซีซีหรือหนึ่งลิตรเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบบาท นะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทเพราะนั้นระหว่างตัวเนี่ยนะครับห้าร้อยมิลลิลิตรเนี่ยหกร้อยห้าสิบกับตัวหนึ่งลิตรเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบ ก็ห่างกันประมาณสามร้อยนะครับห่างกันประมาณสามร้อย ก็เลือกเอานะครับว่าถ้าใครจะใช้เนี่ยระหว่างหนึ่งลิตรกับห้าร้อยเนี่ยถ้าสวนใหญ่ก็คงใช้หนึ่งลิตรนะครับ ส่วนตัวหนึ่งพวกอะโทนิกเนี่ยที่ไม่มียี่ห้อนะครับไม่มียี่ห้อที่ผม search หาดูเนี่ย เขาเขียนว่าอะโทนิก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ในตัวนี้นะครับเขาไม่ได้บอกว่าอะโทนิกที่เขาใช้เนี่ย ชื่อสารสามัญหรือสารออกฤทธิ์เนี่ยมันเป็นชื่ออะไรกันแน่ นะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถ search หาได้นะครับจึงไม่มีข้อมูลที่มาเล่าสู่กันฟังตัวนี้ว่ามันเป็นอะไรแต่ขายในท้องตลาดเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทแต่ก็มีคนซื้อไปใช้เหมือนกันนะครับก็มีคอมเมนต์มาใช้ดีเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมันอยู่ในการควบคุมของกรมวิชาการไหมตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาก็เป็นอะโทนิกเหมือนกันนะครับถ้าเกิดจะเป็นเกรดลักษณะนี้นะครับร้อยกรัมเนี่ยก็แพงนะครับตัวนี้ แพงกว่าของเจียไตที่เป็นน้ำเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นผงเหมือนกัน ผงสีแดงๆส้มๆเนี่ยร้อยกรัมละสี่ร้อยยี่สิบบาท ก็ถือว่าแพงอยู่พอสมควรนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารอะโทนิกหรืออะโทนิกที่เราเรียกกันซึ่งบ้านเราเนี่ย ก็จะมีเจ้าเดียวที่ขายก็คือพวกของบริษัทเจียไตจะมีสามตัว เป็นชื่อสามัญสามตัวเป็นสารสามตัวเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มไนโตรฟิโนเลต ที่นำมาผสมกันก็คือสารพวกนี้ก็จะใช้เป็น พูดง่ายๆนะครับอะโทนิกเนี่ย ใช้เป็นตัวกระตุ้นให้พืช สร้างฮอร์โมนนะครับกระตุ้นการไหลเวียนของไซโตพลาซึม ถ้าสร้างฮอร์โมนได้ดีนะครับการ สร้างรากสร้างใบสร้างดอกเนี่ยและส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะดีตามมาเป็นการกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชเช่น กระตุ้นการสร้างออกซินก็ไปสร้างยอดสร้างรากพวกนี้นะครับ ให้รากออกเยอะดูดธาตุอาหารได้ดีนะครับพืชก็เจริญเติบโตได้ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอะโทนิกไม่ใช่ธาตุอาหารพืชเพราะฉะนั้นถ้าอยากถ้าท่านอยากได้พ่นแบบอะโทนิกแล้วมันได้ผลนะครับ ท่านต้องให้อาหารพืชเช่นปุ๋ยทางดินทางใบนะครับจัดสภาพแวดล้อมให้ดีตัดแต่งกิ่งพืชให้ดี นะครับพอพ่นอะโทนิกไปแล้วเนี่ยเหมือนเรากินข้าวเนี่ยกินเหล้าขาวตามแบบเดียวกันเลยนะครับ จะกระตุ้นให้พืชเนี่ย สังเคราะห์เอนไซม์การทำงานดีขึ้นการดูดธาตุอาหารดีขึ้นพืชก็จะเจริญเติบโตดีนะครับที่เขาเขียนบอกว่าช่วยในการคั่วเหนียว แตกรากดีอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นการเกี่ยวกับ การสร้างฮอร์โมนและการดูดธาตุอาหารตามที่ผมได้กล่าวมานะครับเพราะหลายท่าน คงเข้าใจว่านะครับอะโทนิกเนี่ยฉีดไปแล้วในขวดเดียวเนี่ยเลิกเลยอันนั้นไม่ใช่นะครับ ถ้าท่านฉีดไปแล้วเนี่ยไม่มีธาตุอาหารให้ดูดเนี่ยก็เรียบร้อยไม่โตเหมือนเดิมนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารอะโทนิกหรืออะโทนิกที่บ้านเราใช้และพี่น้องเกษตรกรก็ถามมาก็เลยมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดไม่มีเงินเพียงพอแล้วก็ใช้ตามปกติตามที่ผมได้กล่าวมาหลายๆคลิปนะครับ ถ้าเป็นสวนใหญ่เนี่ยจะใช้กระตุ้นก็สามารถทำได้นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยการดูถูกผู้อื่นนี่มันก็น่าแปลกน่าอัศจรรย์ที่ว่า คนโง่กลับจะดูถูกผู้อื่นมากกว่าคนฉลาด ท่านพุทธทาสภิกขุ สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ